ในคลิปวิดีโอที่สองนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นสร้างใบงานแบบง่ายๆแบบที่หนึ่งนั่นก็คือแบบเติมคำหรือว่าพิมพ์คำตอบนั่นเองจะง่ายขนาดไหนไปเรียนรู้กันครับ Top Worksheet ใบงานแบบมีปฏิสัมพันธ์ตอนที่สองมาแล้วครับสวีดัสสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับใน part นี้เราจะไปเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการสร้างใบงานแบบง่ายๆแบบที่หนึ่งนั่นก็คือแบบพิมพ์คำตอบหรือเติมคำตอบนะครับจะง่ายขนาดไหนจะมีวิธีการอย่างไรไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้ก่อนจะไปเรียนรู้เหมือนเช่นเคยครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งก่อนนะครับไปเรียนรู้กันเลยโอเคครับหลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้าระบบมาเรียบร้อยแล้วในเว็บไซต์ Top Worksheet ถ้าคุณครูท่านใดเคยใช้งานเว็บไซต์ Live Worksheet นะครับก็น่าจะเข้าใจแล้วก็สร้างใบงานนะครับในเว็บไซต์ Top Worksheet เนี่ยได้ค่อนข้างไวแล้วก็จะรวดเร็วนะครับเพราะว่าลักษณะวิธีการหลักการเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเสียทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่ามีอะไรบ้างที่เหมือนกันมีอะไรบ้างที่แตกต่างกันแล้วเราจะได้เลือกใช้งานได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเว็บไซต์ Live Worksheet เกิดมีปัญหาเราก็ใช้ Top Worksheet แทนได้ถ้าเกิด Top Worksheet มีปัญหาเราก็ใช้ Live Worksheet แทนได้แต่ถ้าเกิดทั้งสองนะครับทั้ง Top Worksheet Live Worksheet มีปัญหาเราก็ใช้ wiser dot me หรือเว็บไซต์อื่นๆแทนได้นะครับไปเรียนรู้วิธีการสร้างกันเลยครับการสร้างใบงานใหม่นะครับหรือว่า Worksheet แบบมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่ยากนะครับด้านขวามือเนี่ยจะเห็นคำว่าเมนูซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ตรงเมนูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยอยากจะชวนไปสร้างก่อนนะครับวิธีการสร้างใบงานใหม่นะครับเราก็จะกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า create new worksheet หลังจากที่เรากดแล้วนะครับก็จะเจอกับเมนูที่เป็นในลักษณะแบบนี้ทุกๆ ครั้งที่เราสร้างใหม่ก็จะเจอแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญคือด้านซ้ายมือตรงนี้ครับจะมีเมนูหลักอยู่สามเมนูด้วยกันนะครับถ้าเกิดไม่รวม setting นะครับเมนูหลักมีอะไรบ้างมี answer ตรงนี้นะครับก็จะรวมรูปแบบของใบงานทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าเป็นแบบเติมคำแบบเลือกรายการแบบโยงเส้นแบบปรนัยแบบลากวางนะครับทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีเทคครับแล้วก็เมนูมีเดียนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับต้องบอกว่า ในเว็บไซต์ Top Worksheet เนี่ยค่อนข้างที่จะเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งคือ ใบงานเนี่ยจะมีการบันทึก auto หรือการเซฟนะครับอัตโนมัติเลย ซึ่งเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกคือการพิมพ์ Worksheet Title ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์คำว่า ที ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกท่านก็ตั้งเป็นชื่อใบงานให้สอดคล้องกับใบงานที่จะสร้างนะครับ สามารถตั้งชื่อได้ทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ แต่ว่าในที่นี้ผมขอตั้งเป็นตัวย่อนะครับว่า ที ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทีนี้ขยับมาดูในส่วนตรงกลางครับ ในส่วนตรงกลางเนี่ยจะมี สอง ส่วนหลักๆ ก็คือ Empty Worksheet คือการสร้างใบงานใหม่หมดเลย โดยใช้เว็บไซต์ Top Worksheet กับอีกอันนึงนะครับ Use an Existing Document คือการที่เราเนี่ยอัปโหลดใบงานนะครับ หรือสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบกิจกรรมใบงานรูปภาพต่างๆ ที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือไฟล์รูปภาพที่เราสร้างใน Word ใน PowerPoint ใน Canva เนี่ยเข้ามาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสร้างเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นด้านขวามือนะครับ ก็คือการอัปโหลดใบงานที่เรามีอยู่แล้วเข้ามาสร้างกดคลิกเลย หลังจากที่เราติ๊กเลือกนะครับ เพื่อที่จะใช้ใบงานหรือใบกิจกรรมที่เรามีอยู่แล้วเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ไฟล์รูปภาพนะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์เข้ามาได้ สาม แบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งคืออัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ แบบที่สองคืออัปโหลดเป็น ยู อาร์ แอล นะครับ และแบบที่สามก็คือการเลือกหรือการอัปโหลดมาจาก Google Drive แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมจะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็กดไปที่ Browse เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกไฟล์เข้ามาครับ กดที่ไฟล์แล้วกด Open นะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดไฟล์แล้วก็ปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ครับผมง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราสร้างแบบนี้นะครับ หลักการแล้วก็วิธีการเนี่ยจะคล้ายกันกับเว็บไซต์ Live Worksheet คือการนำกรอบหรือกล่องข้อความนะครับ มากรอบลงไปในพื้นที่ที่เราต้องการ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องนะครับ จุดเด่นเลยอย่างหนึ่งคือ เราจะไม่ต้องพิมพ์โค้ดเองแล้ว แต่เราสามารถเลือกโค้ดที่สำเร็จรูปได้ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูไปกันต่อนะครับ หลังจากที่ผมพิมพ์ชื่อแล้วนะครับ ผมจะเลือกไปที่ในส่วนของ answer แล้วก็เลือก answer อันแรกเลยนะครับ ที่เป็นรูปดินสอตรงนี้ ทีนี้หลังจากที่เราทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรานึกถึงคอนเซปต์เดิมหรือว่าหลักการเดิมของ Live Worksheet เลยครับ คือการกรอบไปในพื้นที่ส่วนตัวก่อน ในพื้นที่ที่ต้องการให้นักเรียนพิมพ์ข้อมูลนะครับ ผมจะกรอบไปเลยนะครับ กรอบในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเมื่อเรากรอบแล้วนะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งเลยของ Top Worksheet นะครับ จะมีเมนูปรากฏขึ้นมาทันที แล้วเราสามารถปรับตั้งค่าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาดตัวอักษร เปลี่ยนสี ปรับความเข้มความจางใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ ในที่นี้ผมจะลองปรับสีให้เป็นสีแดงนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมจะปรับให้ชิดซ้ายนะครับ ค่าตั้งต้นจะเป็นกึ่งกลาง ผมจะให้จัดชิดซ้ายตรงนี้ หลังจากที่จัดเสร็จแล้วครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลย ถ้าเกิดในพื้นที่ของข้อมูลส่วนตัวทั้งหมด หรือพูดง่ายๆว่าพื้นที่ที่คุณครูเนี่ยไม่ต้องการเก็บคะแนน หรือไม่ต้องการให้กล่องข้อความนี้นำไปคิดเป็นคะแนน ต้องเลือกตรงไหน คำตอบคือตรงนี้ครับ ทุกท่านจะเห็นคำว่าสกอร์นะครับ ค่าตั้งต้นจะเป็นหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้คิดเป็นคะแนนหรือรวมเป็นคะแนนเนี่ย เราจะติ๊กเครื่องหมายถูกไปในส่วนของคำว่า this question won't count towards the total score นะครับ ให้ติ๊กถูกทุกครั้งเลยตรงนี้ ในกรณีที่ไม่ต้องการให้กล่องข้อความนั้นๆนำไปคิดเป็นคะแนน หรือถูกนำไปคิดเป็นคะแนนนะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนของ answer หนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ต้องพิมพ์อะไร เพราะตรงนี้เราจะไม่ใส่เฉลย แต่ให้เรียนกรอกแทนนะครับ หรือว่าพิมพ์คำตอบแทน หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วเมื่อเราติ๊กตรงนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเลขหนึ่งหายไปนะครับ เราก็ทำการคัดลอกได้เลยครับ การคัดลอกก็ไม่ยากครับ เราสามารถกด control C นะครับ อ่า ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ กด control C control V ไม่ได้ แต่จะสะดวกมากๆเลยก็คือปุ่มนี้ครับ ปุ่มที่เขียนว่า duplicate duplicate ก็คือการทำซ้ำครับ ให้เรากดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ทำการปรับขนาดง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ สามารถปรับขนาดได้นะครับ Ctrl C Ctrl V ไม่ได้นะครับ แต่ยังโชคดีที่มีไอคอนนะครับ หรือมีเครื่องมือที่ไว้ทำซ้ำหรือว่าคัดลอกได้ กด Duplicate เลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราทำการตั้งค่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนะครับ อย่างเช่นเราตั้งค่าไม่ให้แสดงคะแนนเนี่ย แล้วเมื่อเราคัดลอกนะครับ หรือว่าทำซ้ำ Duplicate เนี่ย เราก็ไม่ต้องมาปรับตั้งค่าเพิ่ม เห็นไหมครับ ไม่ต้องมาปรับตั้งค่าใหม่ ก็จะสะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นในพื้นที่ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนะครับ ต่อไปเราไปดูกันต่อครับว่าเราจะสร้างในพื้นที่ที่นักเรียนทำเนี่ยทำยังไงนะครับ ผมก็จะทำการกรอบไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ใช้การคัดลอกแล้ว ผมจะกรอบไปในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของ answer หนึ่งเนี่ยผมก็จะพิมพ์เฉลยลงไป ซึ่งในที่นี้เฉลยก็คือ cat นะครับ แน่นอนครับระบบเนี่ย จะตรวจสิ่งที่เป็นข้อมูลสั้นๆ โดยเฉพาะที่เป็นข้อมูลภาษาอังกฤษนะครับ แนะนำให้ใส่เฉลยไปได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นคำถามปลายเปิดเป็นข้อความยาวๆเนี่ยแนะนำให้คุณครูเนี่ยไปตรวจเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยเราสามารถใส่ไปได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะลองปรับ ขยายขึ้นหน่อยนะครับ ได้ไหมนี่นะครับ แบบบิ๊กๆเลยนะครับสำหรับเด็กๆนะครับสำหรับเด็กๆก็เราสามารถปรับไซส์ได้ แต่เห็นนะว่าเมื่อเราปรับไซส์เนี่ยมันจะตก นะครับ เราก็ต้องขยายขึ้นแบบนี้นิดนึงนะครับโอเคได้ละในลักษณะแบบนี้ นะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วเราสามารถที่จะใส่คะแนนก็ได้นะครับว่าในแต่ละช่องเนี่ยเราต้องการให้มีกี่คะแนนนะครับ เราต้องการให้มีกี่คะแนน อ่าทีนี้ผมจะลองทำการ คัดลอกเลยนะครับ เพื่อให้พื้นที่เท่ากัน ผมก็จะคัดลอกแล้วนำมาวางตรงนี้ นะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนเฉลยด้วยนะครับ ที่เราคัดลอกก็เพราะว่าต้องการ กล่องข้อความที่มีขนาดเท่ากัน แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนเฉลยด้วยนะครับ โอเค ผมจะพิมพ์เฉลยลงไปตรงนี้นะครับ ขยายนิดนึงนะครับ อันต่อไปก็ทำการคัดลอกเลยนะครับ แล้วมาวาง
A few moments later.
และสุดท้ายนะครับ ผมจะลองใส่เฉลยเป็นภาษาไทยดูนะครับ ผมจะลองใส่เฉลยเป็นภาษาไทยว่า หนังสือ นะครับ อ่า ตรงนี้ผมจะลองใส่เป็นหนังสือ ถ้าเกิดตอบเป็นภาษาไทยเนี่ย ระบบจะตรวจได้หรือเปล่า เราต้องลองไปลุ้นดูนะครับ หลังจากที่เราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ มีการตรวจสอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราทำครบแล้ว สิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก่อนที่เราจะกดเซฟเนี่ย คือการแสดงตัวอย่างหรือดูตัวอย่างครับ เราจะกดแสดงตัวอย่างเลยนะครับ การกดแสดงตัวอย่างก็ไม่ยากครับ เราจะกดไปที่รูปดวงตาหนึ่งครั้งนะครับ กดคลิกเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถพิมพ์ข้อมูลได้แล้วนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่า แมนยูนะครับ ชั้นหกทับหนึ่งนะครับปหกทับหนึ่ง อ่า เป็นสีแดงแบบนี้นะครับปหกทับหนึ่งเลขที่ห้าสิบห้านะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์คำตอบลงไปได้ นี่นะครับ พิมพ์คำตอบลงไปได้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ การ preview นะครับ อันนี้ที่ผมเห็นเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่ preview เนี่ย เราไม่สามารถกดดูคำตอบนะครับ หรือว่าส่งคำตอบได้ เราต้องไปเซฟก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เวลาเรากดส่งคำตอบแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็จะขออนุญาตกดปิดกากบาทออกไปนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรามีการตรวจสอบและ preview เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่มเซฟหนึ่งครั้งครับ กดเลย อ่า ตรงนี้นะครับ ต้องตั้งชื่อ อย่างน้อย สิบ ตัวอักษรนะครับ หรือว่า สิบ อักขระนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองพิมพ์เพิ่มนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า ที ดับเบิลยู นะครับ ที ดี เอส Share ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วกด save เวลาเรากดปุ่ม save แล้วนะครับ ก็จะมี pop up ขึ้นมาให้เราตั้งค่าอีกเล็กน้อยนะครับ ว่าเราต้องการจะบันทึกแบบไหนแบบ draft นะครับ บันทึกร่างไปก่อนนะครับ ยังไม่บันทึกจริง หรือจะบันทึกเป็นแบบสาธารณะ Public นะครับ แล้วก็สุดท้ายด้านขวามือคือการบันทึกเป็นส่วนตัว ในที่นี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้บันทึกเป็นแบบสาธารณะครับ ก็คือแบบ Public นะครับ ส่วนเหตุผลจะขอยกไปตอบในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของการเลือกว่าจะบันทึกใบงานเป็นแบบไหนนะครับ บันทึก language subject matter นะครับ country ระดับชั้นนะครับ ชั้นเรียนนะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกดไปที่ปุ่ม Done หนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึก worksheet ของเรานะครับ ตามที่เราสร้างนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราลองมาทำใบงานดูนะครับผม โอเคครับ เราก็จะกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปก่อนนะครับ ชื่อชั้นเลขที่ หลังจากนั้นก็เติมคำตอบตามที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตพิมพ์คำตอบเลยก็แล้วกันนะครับผม M O U S E นะครับ อันนี้ C H A I R นะครับ แล้วตรงนี้ผมจะลองพิมพ์คำตอบเป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็เติมคำตอบลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกดไปที่ปุ่ม finish หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ในมุมของครูนะครับ ผมจะกดไปที่คำว่า check answer แล้วกด finish นะครับ โอเค เย้ ถูกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขึ้นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง มีคะแนนบอกนะครับว่า สิบ เต็ม สิบ อันไหนถูกต้องก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ และที่สำคัญสามารถพิมพ์คำตอบและตรวจคำตอบที่เป็นภาษาไทยแบบสั้นๆได้นะครับ และที่เจ๋งอย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบงานเก็บไว้ด้วยนะครับ สามารถดาวน์โหลดใบงานเก็บไว้ได้ด้วยนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ในคลิปนี้ผมขอยังไม่พูดถึงส่วนอื่นก็แล้วกันนะครับ คลิปค่อนข้างยาวแล้ว ใครดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมลองสร้างและทดลองนำไปใช้กันจริงๆด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และที่สำคัญที่สุด ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันที่ตอนหน้าจะมาพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ ต้องขออภัยนะครับ คลิปยาวเกินไปนิดนึงครับ สั้นไม่ไหวจริงๆ